ป๊อกมากกี้กลับไทยค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่ทุกท่านรู้จักกันดีค่ะ ป๊อกมากกี้ออกมาเผยนาทีตื่นเต้นก่อนนอน ก่อนบินกลับประเทศไทยค่ะ หลังจากที่บินไปใช้ชีวิตอยู่ประเทศสเปนบ้านเกิดของสาวมากกี้นานร่วมเดือน แต่แล้วกลับบ้านเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำเอาหัวหมุนกันเลยทีเดียวละค่ะวุ่นวายกันไปหมด เพราะว่าลูกแฝดมีก้ามีย่าเนี่ยไปตรวจโควิด ทั้งๆที่ความจริงแล้วไม่มีประเทศไหนนะคะ ให้เด็กอายุต่ำกว่า แปด ปีตรวจโควิดแล้วค่ะ แต่ถ้าเข้าประเทศไทยเนี่ยต้องตรวจนะคะ ซึ่งก็ทำเอาลุ้นระทึก เพราะว่ากลัวว่าผลจะออกมาไม่ทันก่อนที่เครื่องจะออก สุดท้ายผลก็ออกมาว่าลบไม่พบเชื้อทั้งคู่ละค่ะ ความวุ่นวายยังไม่จบเท่านั้น เพราะว่าทางด้านหนุ่มป๊อกเองเนี่ยก็ได้มีการให้พี่ยุและพี่ขวัญซึ่งเป็นพี่เลี้ยงน้องมีก้าเมย่าพาไปขึ้นเครื่องก่อน แต่แล้วกลับมีตำรวจเข้ามาล็อกตัวพี่เลี้ยงทั้งสองคนไว้กลางสนามบิน เนื่องจากคิดว่าจะลักพาตัวเด็กไปขายที่ประเทศไทย ซึ่งก็เจรจาอยู่นานแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะ จนในที่สุดทางด้านของสาวมากกี้และหนุ่มป๊อกทราบเรื่องก็วิ่งมาด้วยความตกใจ มาช่วยเจรจาว่ามาด้วยกันทั้งหมดนี่แหละเป็นครอบครัว ทางด้านตำรวจก็ได้ตอกย้ำว่าอย่าปล่อยให้ลูกอยู่กับคนอื่น งานนี้เมื่อถามความรู้สึกพี่ยุกก็เล่าด้วยความตกใจว่า เขาถามว่าเรามาจากไหนจะไปไหน เราก็บอกจะไปประเทศไทย เขาก็บอกต่อว่ามาทำอะไร ก็บอกไปว่ามาเที่ยว เขาก็ถามเธอเป็นแม่ของเด็กใช่ไหม เราก็บอกไม่ใช่ จากนั้นเขาก็ถามอีกรอบว่าแล้วอีกคนล่ะใช่แม่ไหม เขาก็บอกไม่ใช่ ซึ่งเขาก็มาล้อมหน้าล้อมหลังเลยนะ ซึ่งเราก็บอกเขาไปว่าพ่อแม่เขานี่อยู่ข้างหลัง แล้วก็เขาเองก็ถามน้องเป็นคนสเปนไหม เราก็บอกแม่เขาเป็นลูกครึ่งสเปนไทย ซึ่งเขาเองก็หาว่าเรามาขโมยเด็กไป คือแบบตกใจมากๆ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของป๊อกและมากกี้ออกมาเปิดเผยค่ะ